สวัสดีครับ วันนี้เรามาบุกร้านกาแฟนะครับพบรักคอฟฟี่
เธอ บอกน้องออนมาเอา อันนี้หน่อย
นี่เรามองไม่เห็นอะไรครับ เพราะเป็นฟิล์มกันเสือก
รออยู่นะ ออยออนบ่ค่อยเลย
มีอะโวคาโดด้วย ปั่นบ่
อะโวคาโดเขาเอามาเอง
เอาละมาปั่น เขาไปอยู่พร้อมกันสามคนบ่ได้ครับ มันแน่น พอพี่ตะพูตัวหน่อยๆการร้านนะครับ ร้านครบรักคอฟฟี่
คุณอย่าเพิ่งถ่ายมันไม่พอ
อะไร
มันบ่พอตอนนี้
โอ้โห เดี๋ยวก็ทำไปสิ แล้วจะลง YouTube
เอามันของมันไม่พอแล้วมัน ก็ว่า
ว่าอะไรใครจะ เรากำลังขั้นตอนการทำ เนาะ เรียวๆเข้าใจไหมเรียวๆ เป็นอย่างนั้นปั้นอย่างวินูปั้นอย่าง
มาดู อย่าใจลูก
มันเป็นไร ทำไมคุณเหงื่อท่วมหัวตรงเลย คุณไปส่งกาแฟมาคุณมาช้าคุณเหงื่อท่วมเลยเหรอ หืม คุณไปส่งกาแฟมา มาช้าเหงื่อท่วมเลยเหรอ เออ มันไกลแห้ง ไปกลับประมาณ100 เมตรนะครับ ไกลมาก
อยากไหวเลยค่ะ
มันไกล แวะยังแวะ จอดรถอยู่ในรถ 2R นะครับ RM แบบ Army เขาไปในหันเมื่อไหร่ครับ มันเต็ม มันเต็ม เราต้องนั่งเป็นผู้สังเกตการณ์ข้างนอกก่อน โอเคครับ ฝากติดตามด้วยนะครับไปเจอมากันใหม่คลิปหน้าครับผม